อ่านก่อนใครได้ที่เพจ 1314 มังงะแปลไทย เขาดูตัวสูงจังฮะ นี่เราไม่รู้ตัวเลยว่าสัปดาห์นี้ผ่านมาได้ยังไง เราต้องย้ายไปอยู่ที่แผนกสืบสวนอาชญากรรม หืม ประตูบ้านทำไมถึงได้เปิดอยู่ล่ะ ร้านอาหารบ้านฮยองจุน คุณย่าครับ ผมกลับมาแล้ว ลูกเอ๋ย รู้สึกเหมือนไม่นานมานี้ฮยองจุนเพิ่งได้เป็นตำรวจเอง ไม่น่าเชื่อว่าเขาจะถูกย้ายไปแผนกสืบสวนคดีได้เร็วขนาดนี้ ไม่เสียชื่อจริงๆ ที่เป็นลูกของพวกเธอ ใช่ไหม ลูกของพวกเธอตอนนี้กลายเป็นคนที่น่าภูมิใจจริงๆ แต่ก็นะ ทำไมกัน ถ้าพวกเธอได้มาแสดงความยินดีกับเขาบ้าง ก็คงจะดีนะ <laughs> ลูก <laughs> คุณย่า <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ คุณย่าแอบซ่อนอะไรไว้นะ หันซ้าย หันขวา ไม่มีใคร เปิดแล้วนะ หืมอัลบั้มลูก เก่าเชียว เป็นรูปพ่อกับแม่ ทำไมถึงได้มีรูปที่ตัดมาจากหนังสือพิมพ์ติดอยู่ล่ะ นี่มัน อะไรนะ เหตุฆาตกรรมต่อเนื่องที่เขตบุนดังตอนใต้ มีผู้เคราะห์ร้ายทั้งหมด 5 ราย พ่อแม่หนุ่มสาวคู่หนึ่งจากกวาชอนเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุ <laughs> ฮยอกจุน พ่อแม่ของหลานเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ <laughs> แค่เป็นเด็กกำพร้ายากจนนะ ฮยอกจุน หลานมีเรื่องไปชกต่อยอีกแล้วเหรอ ฮะไม่มีพ่อแม่ก็แบบนี้แหละ ถ้าเธอก่อเรื่องอีกแล้วล่ะก็ เตรียมตัวโดนไล่ออกได้เลย แค่ฝันไปเหรอเนี่ย เฮ้ย ไปทำงานดีกว่า รายงานตัวครับ ผมพักฮยองจุน เจ้าหน้าที่ตำรวจครับ เฮ้ย ตกใจนะเฟย เอ๊ะ นายนี่เอง มาเช้าจังนะ คุณก็ดูเหมือนมาเช้าเหมือนกันนะครับ ฉันน่ะเหรอ ฉันยังไม่ได้กลับบ้านเลย ขอโทษด้วยครับ ฮะ <laughs> นายจะขอโทษทำไมกันล่ะ ตามมานี่สิ แผนกสืบสวนทีมหนึ่ง นี่ก็คือโต๊ะทำงานของนายนะ ฉันชื่อจีชอนจิว ยศตำรวจชั้นหนึ่ง หลังจากเนี้ยขอฝากตัวด้วย ฝากตัวด้วยครับ ตำรวจจีชอนอิว โอ้ยทำไมต้องพูดเป็นทางการขนาดนั้นด้วยล่ะ นายรู้ไหมว่าทำไมหน่วยสืบสวนถึงไม่ใส่เครื่องแบบอะก็เพราะว่าเราจะได้รู้สึกสบายใจกับเพื่อนร่วมงาน ทักทายแค่พยักหน้าเบาๆก็พอแล้วล่ะ อ๋อ แล้วก็อย่าเรียกฉันว่าตำรวจอะไรแบบนั้นอีก หา แล้วให้ผมเรียกอะไรครับ นายอายุเท่าไหร่ ปีนี้ 27 ครับ อ๋อ ฉัน 31 เราห่างกันแค่ 4 ปี เรียกฉันว่าพี่ก็พอแล้วล่ะ เรียกพี่เหรอ ไม่รู้หัวหน้าจะกลับมากี่โมง คดีนั้นยังไม่จบอีกหรอครับ ใช่ ถึงแม้จะมีหลักฐานชัดเจน ผล DNA ก็ตรง แต่หัวหน้าก็ยังไม่ยอมส่งคดีไป เพราะระหว่างที่สอบสวนฆาตกร หัวหน้า สอบสวนเสร็จแล้วเหรอครับ
เราต้องเริ่มสืบคดีนี้ใหม่อีกครั้ง
หา หมายความว่ายังไงครับ
ยังมีเหยื่อคนอื่นอีก ไอ้เวรนั่นน่ะตอนที่ได้ยินว่ามีเหยื่อ4 คน มันแสยะยิ้มออกมาอย่างน่าขนลุก
อาจจะเป็นเพราะเขาเป็นคนโรคจิตละมั้งครับ ก็เลยยิ้มแบบนั้นนะ ตอนเนี้ยเรื่องมันเครียดไปหมดแล้ว เพราะคดีนี้ผู้การเร่งให้เราส่งคดีไปแล้ว แต่คดียังมีจุดน่าสงสัยอีกเพียบ ไอ้หมอนั่นก็ไม่ยอมปริปาก จะทรมานพวกเราให้ตายหรือไง ไม่มีเบาะแสอื่นๆ หรือเล็บของเหยื่อคนอื่นอีกเลยหรอครับ ถ้าเจอเล็บเพิ่ม เราก็คงไปตามหาศพแล้ว ไม่มายืนอยู่ที่นี่หรอก เล็บที่เจอกับศพที่พบก็ตรงกับ DNA ทุกอย่าง แล้วหัวหน้ายังอยากจะหาอะไรอีกนะ แต่มันก็มีอยู่จุดหนึ่งที่แปลกอยู่เหมือนกัน หมอนั่นเอาแต่ถามเรื่องเวลา เวลา ใช่ พอเช็คปุ๊บ หมอนั่นก็ยิ้มแปลกๆทุกที บ้าชะมัดอะดูท่าพี่ๆกับคนอื่นก็น่าจะอยู่ในห้องสอบสวนทั้งวัน นี่ ข้างในนี้เป็นรายงานข้อมูลที่ได้จากการสอบสวนมา ฉันเอาไว้จนถึงตอนนี้ นายก็ช่วยเรียบเรียงเป็นเอกสารให้หน่อยนะ ตามรูปแบบที่อยู่ในแฟ้มรายงานนั่นนะ ยังไงก็ต้องเช็คอีกทีตอนส่งอยู่แล้ว ถือซะว่าเป็นการเตรียมงานให้ฉันก็แล้วกัน งั้นฉันกลับไปห้องสอบสวนก่อนนะ ขอบคุณล่วงหน้า บาย ครับ ขอบคุณครับ คุณก็สู้ๆเหมือนกัน ไหนมาลองดูสิ คิมซังโด อายุ 41 ปี จบจากมหาวิทยาลัยเซวอน และปัจจุบันดำรงตำแหน่งเป็นผู้อำนวยการของบริษัทหลักทรัพย์มิแร นอกจากจะเรียนจบสูงแล้ว ยังมีหน้าที่การงานที่น่าเชิดชูอีกนะ แต่พอถามว่าทำไมถึงเลือกฆ่าคน หรือว่าเริ่มรู้สึกอยากฆ่าคนตั้งแต่เมื่อไหร่ เขาก็เงียบตลอดเลย แล้วเนี่ยก็คือข้อมูลที่ถามจากคนรอบข้างของฆาตกรสินะ ฉันไม่เคยคิดเลยค่ะว่า เขาจะทำเรื่องได้เลวร้ายขนาดนี้ เขาน่ะดูเป็นคนเงียบๆนะ แล้วก็เป็นคนที่ซื่อสัตย์ด้วย เพื่อนและก็เพื่อนร่วมงานส่วนใหญ่ ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าเขาจะลงมือฆ่าคนแบบจงใจ ลักษณะการก่อเหตุก็มักจะซ่อนพฤติกรรมเล็กๆ น้อยๆของฆาตกร แม้จะอยู่ท่ามกลางผู้คน แต่พวกมันก็ยากจะถูกสังเกตเห็น การฆ่าต่อเนื่องไม่ใช่อาชญากรรมที่เกิดขึ้นชั่ววูบเดียว คนที่มีจิตปกติมีโอกาสก่อเหตุแบบนี้น้อยมาก นั่นก็หมายความว่า เขาอาจจะมีปัญหามาตั้งแต่แรกแล้ว แค่ไม่ได้แสดงออกมาก็เท่านั้น ว้าว นี่เขียนจะเสร็จแล้วเหรอ เอ้ยตกใจหมดเลย แค่แก้ไขนิดเดียวก็ส่งได้เลยนะเนี่ย เยี่ยมไปเลย ในทีมเราได้อัจฉริยะเรื่องการเขียนรายงานแล้ว ในที่สุดฉันก็จะหลุดพ้น ฉันจะหลุดพ้นสักที ว่าแต่นายยังไม่กลับบ้านอีกเหรอ ตอนเนี้ย6:40แล้วนะอ๋อไม่คิดว่าเราจะเป็นคนแรกเลยที่ได้กลับบ้าน รู้สึกผิดนิดหน่อยฮะ คิมซังโดเขาชอบถามเรื่องเวลาแล้วก็ยิ้มแปลกๆ พฤติกรรมพวกนี้มีความหมายอะไร และซ่อนอะไรอยู่หรือเปล่านะ ฉันอยากจะไปสอบสวนคนร้ายเองจริงๆ แต่เอาเถอะยังไงก็คงไม่ถึงคิวของเรา เราเพิ่งเริ่มงานในแผนกสืบสวนอยู่ดี ขอแค่ ให้เราได้ข้อมูลนิดๆหน่อยๆก็ยังดี เป็นคดีที่ใกล้เคียงกับการตายของพ่อแม่อะเลยป้ายซะแล้วสิ อะหรือว่า หมอนั่น นี่นายไม่ได้มาเจอฉันเป็นอาทิตย์เลย ฉันนึกว่าจะไม่มีช่วงเวลาพักร้อนซะแล้วล่ะเนี่ย พักร้อน แกพูดบ้าอะไร ที่ที่ฉันอยู่มันร้อนมากนะสิ หลังจากออกมาคราวก่อน ก็รู้สึกว่าข้างในมันยิ่งร้อนกว่าเดิมอะ <laughs> อย่างนั้นหรอ หมอนี่มันคงอยู่ในนรกแง่ๆไอ้คนชั่วอย่างแกก็สมควรโดนโยนเข้ากองไฟนรกอยู่แล้ว มุกเนี้ยมันแรงไปหน่อยนะ ฉันไม่ได้มาเพื่อเล่นตลกนะ ตั้งแต่ตอนเนี้ยแกต้องตอบคำถามฉันให้หมด ฮะ <laughs> คำถามอีกแล้วเหรอ แต่ฉันไม่อยากจะตอบฟรีๆหรอกนะ งั้นก็ถามฉันกลับสิ แต่ฉันไม่มีอะไรจะถามนี่นะ งั้นแกอยากได้อะไร ไอศครีม อะไรนะ ก็ฉันอยากกินไอศครีม เฮ้ย ลืมไปเถอะ เสียเวลาเปล่าจริงๆ ที่กลับมาหาไอ้คนชั่วแบบแก นี่ฉันสมองเบลอไปหมดแล้วสินะ โอ้อย่าพูดแบบนั้นสิ ฉันว่านายก็มาหาฉันเพื่อขอความช่วยเหลือใช่ไหมล่ะ แค่ซื้อไอติมสักอันสองอันให้ฉันก็พอแล้ว ฉันจะช่วยนายด้วยความเต็มใจเลย <laughs> แต่ก็ต้องจริงจังด้วยล่ะ หมายความว่า หมอนั่นน่ะหัวเราะออกมาหลังจากที่ได้ยินคำว่าเหยื่อสี่คน แล้วก็ยังชอบถามเรื่องเวลาอีกใช่ไหม <laughs> แกหัวเราะอะไร ถึงฉันจะไม่แน่ใจว่านายยังมีเวลาเหลืออีกมากแค่ไหน แต่มันก็น่าสนุกดีนะเนี่ย พวกนายเจอเล็บสี่ชิ้นกับศพสี่รายใช่ไหม เอ๊ะ แล้วทำไมนายถึงคิดว่า เหยื่อทั้งหมดตายไปหมดแล้วล่ะ อะไรนะ ต้องมีเหยื่อคนอื่นที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ ก่อนที่พวกนายจะจับหมอนั่นได้ มันก็คงยังไม่ได้ฆ่าเหยื่อคนสุดท้าย แต่ที่มันถามเวลาอยู่เรื่อยๆ ก็เพราะว่าถึงตัวมันจะอยู่เฉยๆ เหยื่อที่ถูกขังอยู่ที่ไหนสักแห่ง ก็จะค่อยๆ ตายไปเอง มันกำลังสนุกกับการฆ่าอยู่ ไอศครีมอร่อยจัง โปรดติดตามตอนต่อไป ถ้าชอบช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ